สแกนด้วยสแกน อันนี้สามสิบสองเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เองก่อนสาม ขายขายอะไรเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้
โลอะไร
โลอะไร
อย่างละครึ่งอย่างละครึ่งอันนี้ร้อยสามสิบ
อย่างละโล
ทีละเจ้า
อ่าปีนี้คึกคักไหมฮะ
คึกคักค่ะ
วันนี้กี่กิโลครับ
ประมาณ ประมาณห้าร้อยโลไปแล้ว
ห้าร้อยโลฮะโอ้โหแล้วปกตินี่ทุกปีนี่ประมาณกี่โลฮะใกล้เคียงกันเนาะแต่ปีนี้จะ เยอะกว่า
จะเยอะกว่า
ครับ
คนเยอะ
ครับ
ปีนี้คนเยอะ
ครับ
ป้าจะกี่ตัวคะ จ้าเลือกเลยค่ะ เอาจ๋าของแม่จ๋าพูดจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้จ้า